สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนายวินบี้นะครับ หรือว่าเทรนเนอร์วินบี้นะครับ ในเกม SuperStarOnline นะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับไอเทมในเกม SuperStarOnline คาราโอเกะออนไลน์นะครับ อ่ะ มีคนถามว่าปีกออกมายังไงอ่ะ คือเวลาเดินในห้องเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะลอยได้อะคือปีกนี้มันไม่มีขายนะฮะ ปีกอันนี้นะฮะ ก็ ให้คุณเติมเงินก่อนนะฮะ โดยการเติม cash นะฮะ ไปที่หน้าล็อบบี้แล้วกดเติมนะฮะ ก็มันจะมีบอกรายละเอียดการเติมเงินนะครับ แล้วคุณสามารถเติมได้หลายช่องทาง อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี cash แล้วคุณก็สามารถไปซื้อกล่องไอ้นี่ได้นะฮะ กล่องอะไรนะ กาชานะฮะ กาชาบล็อกเลยกัน ขอเรียกงี้นะฮะ นี่ครับ มันจะเป็นกล่องนี้นะฮะ นี่สีเหลืองอันนี้ครับ โดยการกดซื้อ แต่ผมไม่ซื้อนะ เพราะไม่มีเงินนะฮะ นะ <laughs> ครับ ก็ ถ้าเกิดว่าคุณอยากซื้อสัก10กล่องเนี้ย คุณไม่ต้องไปกดไอ้นี่เลย คือถ้าซื้อ10กล่องตรงนี้ครับ มันจะลดราคาเหลือแค่ 20,000 นะฮะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าจะซื้อ5กล่องก็ซื้อนี้ได้นะ โดยการมาเลือกอัน5กล่องฮะ มันกล่องเดียวกันหมดเลยนะฮะ คือ ซื้อเยอะมันจะลดราคานะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านไม่อยากลดราคาก็ซื้อนี้แม่งกดแม่ง10ทีนะ <laughs> นะครับ ก็พอซื้อมาแล้วนะครับ ก็กด I นะครับ แล้วก็กดคลิกขวานะ แล้วกดขูดฮะ ครับ มันจะสุ่มนะฮะ สุ่มได้นั่นเองนะฮะ คือผมได้ไอ้นี่มานะฮะ หน้าแมวนะฮะ ขูดไปอีกครับ นี่ บางทีก็จะได้เสื้อนี่นะฮะ30วันนั่นเองนะครับ ขูดไปอีก บางทีก็ได้เสื้อนี้นะครับ บางทีก็ได้ นี่ครับ mission นะฮะ เป็นรูปพระจันทร์หน้าห้องนั่นเองนะฮะ เหลืออีก5กล่องนะฮะ ขอเก็บไว้แล้วกันนะ <laughs> นะครับ ก็ บางทีก็ขูดไม่ได้ฮะ แต่ว่าเสื้อนี้ก็เท่ดีนะฮะ เอามาใส่นะครับ มันยากอยู่นะครับผม แต่ผมมีแล้วนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ได้หน้าแมวมาด้วยนะครับ ใส่ปุ๊บ หน้าเป็นแมว <laughs> นะครับ แต่ผมไม่ใส่ดีกว่าหน้าแมวเว้ย ใส่ น่ารักดีนะครับ แล้วก็ โอเค ก็นี่ฮะ คือกล่องกาชาบ็อกที่เราว่านะครับ นี่ ไอเทม นี่ครับ กดใช้ก็กด I นะฮะ คลิกขวานะครับ แล้วใช้ไปอีก <laughs> ไม่น่ากดใช้เลยนะครับ แล้วก็ได้นี่มา7วันอีกนะครับ เป็นกางเกงสุดเท่นะฮะ นี่ เกงขายาวนะครับ แต่ผมชอบใส่นี่นะ มันสั้นเนี่ย <laughs> โอเคครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากฮะ แค่มาชี้แจงนิดนึงนะครับ ขอบคุณนะฮะ ที่ รับฟังและชมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ